แหวนแก้วตระกูลกาบค่ะ มีตระกูลกาบที่ครบหมดเลยนะคะในแหวนวงนี้ค่ะ มีแก้วประกายรุ้ง แก้วกาบเงิน แก้วกาบทอง และแก้วกาบใสค่ะ รวมตัวกันอยู่ในเม็ดนี้นะคะ วัดขนาดได้ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดหก เซนติเมตรค่ะ เนื้อแก้วสวยใสไร้ตำหนิค่ะ เป็นแก้วที่ค่อนข้างที่จะพบเจอได้ยากนะคะ ที่แก้วตระกูลกาบจะมารวมตัวกันแบบนี้ค่ะ เม็ดนี้นะคะมีกาบรุ้งที่สวยงามชัดเจนและค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ เมื่อเรานำมากลิ้งกับแสงนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีประกายรุ้งที่สวยงาม สะท้อนออกมาให้เราเห็นค่ะ และบางมุมนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีสีทองสะท้อนออกมาด้วยค่ะ ด้วยว่าเม็ดนี้นะคะ มีทั้งกาบเงินและกาบทอง กาบรุ้งและกาบใสค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทรงเรือนแบบน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นทรงเรือนที่เกาะเม็ดดีมากๆเลยค่ะ ล็อกเม็ดไว้รอบด้านเลยนะคะ แก้วเม็ดนี้เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ มีขนาด หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดหก สามารถที่จะใส่ได้ทั้งนิ้วนาง นิ้วกลาง และนิ้วชี้นะคะ เป็นแหวนขนาดกลางๆ ค่อนข้างจะลงเล็กนิดนึงค่ะ แต่ไม่เล็กมากนะคะ มองลอดเข้าไปค่ะ เราจะเห็นนะคะว่ามีประกายรุ้งที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าหากท่านใดค่ะชื่นชอบแหวน กับรุ้งนะคะ ท่านสามารถที่จะ กลิ้งกับแสงนะคะ เราก็จะเห็นเลยค่ะว่ามีประกายรุ้งที่สวยงามและชัดเจนมากเลยนะคะ มุมนี้จะเห็นค่ะว่ามีสีทองสะท้อนออกมาสวยงามค่ะ ไม่ว่าเราจะมองมุมไหนนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีสีเงินสีทอง แล้วก็สีรุ้งสีใสออกมาสะท้อนให้เราเห็นชัดเจนค่ะ เนื้อแก้วนะคะ เจียนูนหลังเต่าค่ะ เรียบเกลี้ยงไร้ตำหนิเลยนะคะ เป็นแก้วที่ไม่มีตำหนิเลย มองลอดเข้าไปค่ะ จะเห็นว่ามีมลทินแร่ที่สวยงาม และเป็นตระกูลกาบทั้งสี่เลยนะคะ ที่รวมตัวกันอยู่ในแหวนวงเดียวกันค่ะ เม็ดนี้นะคะ ด้วยตัวเรือนที่ชูเม็ดให้โดดเด่นและสวยงามค่ะ เลยทำให้แหวนวงนี้มีความสวยงามทั้งตัวเม็ดและตัวเรือนนะคะ การเจียหลังเต่าแบบนูนแบบนี้นะคะ ทำให้เรามองสะท้อนเข้าไปข้างในค่ะ จะเห็นนะคะว่ามีกาบรุ้งที่สวยงามมากเลยค่ะ เปล่งประกายออกมาชัดเจนค่ะ ไม่ว่าเราจะมองมุมไหนนะคะ กลิ้งก็จะเห็นเลยค่ะว่ามีแสงสะท้อนออกมาสวยงามและชัดเจนมากเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าได้อิทธิคุณของแก้วตระกูลกาบครบทั้งสี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แก้วกาบเงิน กาบทอง กาบรุ้ง และกาบใสค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแหวนวงนี้ และอยากเป็นเจ้าของครอบครองนะคะ ท่านสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปติดต่อกับแอดมินได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ ไว้พบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ